ถ้าใครแวะผ่านมาที่อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี แนะนำเลยนะคะ วัดกู่แก้วรัตนาราม เป็นวัดเก่าแก่และสำคัญในอำเภอกู่แก้ว เดิมรู้จักกันในชื่อวัดกู่ ในวัดนะคะก็มีปราสาทหินศิลาแลง ซึ่งถือว่าเป็นโบราณสถานที่อยู่มาแล้วหลายยุคหลายสมัย แล้วก็มีพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ หลวงพ่อตื้อพ่อตันค่ะ ก็วันนี้นะคะพวกเราก็มาขอพรค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคล แถมบริเวณในวัดค่ะ ก็ยังมีการเสี่ยงทายนะคะ โดยการยกก้อนหินค่ะสำหรับเคล็ดลับนะคะ ก็ให้เรายกทั้งหมด สาม ครั้ง โดยคำถามนะคะ เราก็จะถามคำถามเดิมนะคะ ครั้งที่หนึ่งขอให้ยกขึ้น ครั้งที่สองขอให้ยกไม่ขึ้น และครั้งที่สามขอให้ยกขึ้นค่ะ อย่าลืมแวะมาไหว้ขอพรกันนะคะสำหรับคลิปถัดไปค่ะ จะไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย